สวัสดีครับกัลยาณมิตรและท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ลุงขออัปเดตเกี่ยวกับต้นมหาพรหมราชินี พันไม้หายาก ซึ่งพบที่ประเทศไทยแห่งเดียวนะครับ โดยได้รับพระราชทานนามอันเป็นมงคลว่ามหาพรหมราชินี ครับหลังจากคลิปแรกที่ลุงได้แนะนำเกี่ยวกับ ต้นมหาพรหมราชินีหลายๆท่านก็สนใจอยากจะหามาปลูกนะครับ คลิปนี้ลุงถ่ายไว้ในช่วงปลายเดือนธันวาคมนะครับ อากาศแห้งแล้งลมหนาวกำลังโชยมา มหาพรหมราชินีของลุงใบเหลืองร่วงหล่นนะครับกำลังจะทิ้งใบเหมือนกับจะแห้งเหี่ยวตายนะครับ แต่จากงานวิจัยของดร.ปิยะเฉลิมกลิ่นและคณะนะครับ ก็บอกว่าเป็นธรรมชาติของพันไม้ชนิดนี้นะครับ เขาจะทิ้งใบในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็จะเตรียมโชว์ดอกให้เราเห็นได้อย่างสวยงามครับ ปีแรกๆลุงไม่เข้าใจเห็นใบเหลืองร่วงหล่นเกรงว่าเขาจะเหี่ยวตายนะครับ ก็ต้องรดน้ำทุกวันทุกวันที่ไหนได้ครับ เขาออกดอกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ปีนี้ก็เลยต้องปล่อยไว้ให้เขาทิ้งใบจน ร่วงหล่นลงไปนะฮะแล้วก็ช่อดอกก็ออกมาให้เห็นนี่นะครับ ทุกกิ่งจะมีช่อดอกออกมานะครับ น่าชื่นใจมากถ้าเขาออกติดดอกเต็มต้นนี้น่าจะสวยงามมาก เดี๋ยวลุงจะอัปเดตให้ เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เขาได้ออกดอกในช่วงเดือนมีนาเมษายนนะครับ ก็เป็นช่วงหน้าร้อนพอดีในช่วงนั้นนะครับ ช่วงนี้ต้องกลั้นใจนะฮะไม่ต้องรดน้ำก็จะทำให้เขาได้ทิ้งใบลง แล้วก็เตรียมโชว์ดอกให้เราได้เห็น ดอกสวยงามมากครับ สีม่วงแล้วก็เป็นดอกขนาดใหญ่มาก เป็นพันไม้ที่หายากแล้วก็เป็นมงคลที่ได้รับพระราชทานนามครับ ลุงปลูกไว้2ต้นนะครับ เมื่อปี 2559 นะครับ ก็หลายปีมาแล้ว 5-6 ปีผ่านมานะครับ เขาก็ให้ดอกปีแรกเมื่อปีที่แล้วนะฮะแต่ลุงไม่เข้าใจก็รดน้ำซะเยอะ เขาก็ไม่ได้ทิ้งใบ ดอกจึงออกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ปีนี้ เราทราบข้อมูลจากการอ่านงานวิจัยของดร.ปิยะเฉลิมกลิ่นและคณะนะครับ เราก็ปล่อยให้เขาทิ้งใบร่วงหล่นลงไป ก็จะมีช่อดอกออกมา ทุกกิ่งเลยนะครับเนี่ยก็เป็นช่อดอกของเขาที่มองเห็นนะครับ ก็ จะต่อไปก็น่าจะเป็นติดดอกแล้วก็มีผลนะครับเราก็จะใช้เมล็ดหรือเม็ดเขาเนี่ยมาเพาะขยายพันธุ์อีกทีหนึ่งครับมหาพรหมราชินีเป็นพันธุ์ไม้ที่หายากแล้วก็พบที่เดียวในประเทศไทยแล้วก็มีงานวิจัยมีการขยายพันธุ์นะครับอย่างคลิปที่แล้วที่ลุงทำก็มีหลายท่านสนใจนะครับอยากหามาปลูกก็สามารถที่จะ จัดหามาปลูกได้เพราะว่ามีจำหน่ายนะครับเห็นมีข้อมูลว่ามีจำหน่ายแล้วนะครับนี่ก็เป็นลักษณะต้นไม่สูงนะครับประมาณ 5-6 เมตรเท่านั้นเองความสูงของเขาเต็มที่นะครับนี่หน้าร้อนก็จะมีช่อดอกให้เราได้เห็นครับช่วงปลายหน้า ช่วงหน้าหนาวครับเขาก็จะทิ้งใบร่วงลงมาอย่างที่เห็นนะครับแต่หลายๆท่านที่ปลูกไว้ก็ไม่ต้องตกใจว่าเขาจะเหี่ยวเฉาตายนะครับเป็นธรรมชาติที่เขาจะทิ้งใบแล้วก็ให้ดอกแก่เรานะครับ ถ้ามหาพรหมราชินีของลุงโชว์ดอกเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวลุงจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาครับขอบคุณมากสำหรับการกดติดตามขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ